ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ ตามที่บอกไปเลยนะครับมันจะมาสอนฟาร์ม Level Battle Pass ยังไงให้เร็วนะครับ อ่ะก็มันจะมีวิธีทั้งหมด 2 วิธีนะครับนะตอนนี้นะครับอ่ะก็จะมีในด้านของเรื่องของเจ้าในด้านของเรื่องของพี่จะพูดอะไร 2 รอบวะอ่ะก็ Diary Quest ตัวนี้นะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับ วิธีการทำ Diary Quest นะครับจะมีการสุ่มนะครับ Diary Quest ตัวนี้ของเราหลักๆ จะน่าจะมีอยู่ประมาณ 3 quest หลักๆนะครับที่มันจะมาบ่อยๆ ก็คือนี่ Multiplayer นะครับ Clear 25 wave with at least one another player นะฮะเออ <laughs> นี่เลยนะครับ มันก็จะบอกให้เราทำการเคลียร์ 25 wave นะครับอ่ะก็กับใครก็ได้สักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ที่เป็นผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นเนาะนี่เลยตัวนี้นะครับอ่ะหลังจากที่เราทำการลงนะครับโหมดไหนก็ได้มันจะทบมาเลยนะครับ สมมติว่าเอ้ยลองไปลงแบบพวก Challenge Mode หรือว่าเป็น Story Mode นะครับ มันก็จะนับทั้งหมด 15 wave นะครับ แล้วมันก็จะค้างไว้ที่ 15 wave เนาะอ่ะอีกทีเนี้ยพอเราออกมาแล้วนะครับ เราจะสามารถไปลงกับคนอื่น หรือใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนเดิม หรือว่าจะเป็นคนเดิมก็ได้นะครับอ่ะอีก 10 wave เราก็จะเป็น quest ตัวนี้มานั่นเองนะครับมันจะทับ มันจะ stack มันจะ stack กันนะครับ เออ น่าจะเรียกว่า stack นะง่ายๆนะครับอ่ะมันก็จะ stack กันตรงนี้นั่นเองอ่ะอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็จะมีไม่ใช่วิธีหนึ่งสิ อีก quest แบบหนึ่งนี่ก็จะมีการ summon unit นะครับอีก5รอบเนาะตัวนี้ก็อาจจะเสียเปลืองเพชรนิดนึง แต่ถ้าใครมีเป็นตั๋วก็ใช้ตั๋วไปเลยก็ได้นะครับก็จะมีอีก quest อีกน่าจะอีก 2 อย่างก็คือเป็น Q unit นะครับ อีกอันนึงพี่ไม่ชัวร์ว่าคืออะไร อันนี้ขออภัยนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่าพี่ลืมแล้วอ่ะหัวข้อหลักๆของ quest Diary ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็น 500 Battle Pass XP นี่มันก็จะมีบอกอยู่เนาะอันนี้ก็จะได้ประมาณเวลหนึ่งนะครับ ก็ประมาณวันหนึ่งเนี่ยเราได้แน่ๆเวลหนึ่งอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ทำ Diary Quest เนาะมาดูวิธีการต่อวิธีต่อไปนะฮะเออวิธีการต่อเลยวะอ่ะนี่นะครับ วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการลง Infinity นั่นเองนะครับ Infinity ไม่ว่าจะอินด่านไหนก็ได้นะครับ ส่วนตัวพี่แนะนำให้ลงอินที่เราเคลียร์ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มมอนวิ่งออกมานะครับสำหรับ Infinity พวกนี้นะครับนี่พวกนี้นะครับบางอันที่มันขึ้น NA อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยลงแค่มันรีแล้วเราไม่ได้ลงนั่นเองนะครับพี่ไม่ได้ไปลงเลยเนาะก็การลงอินพวกนี้การฟาร์มที่จะฟาร์ม XP Battle Pass นะพี่แนะนำให้ลงเป็นของ Quest Diary ไปด้วยนะครับนี่ Infinity Diary Quest ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่มันก็จะทำให้เราได้เป็น Quest พวกนี้แล้วก็เพชรด้วยนั่นเองนะพี่ก็เลยมองว่าดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการฟาร์ม Battle Pass XP จากโหมด Infinity นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการฟาร์ม Battle Pass XP นะครับใครที่ฟาร์มได้เร็วกว่านี้นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือนี่เลยนะครับก็ นี่การ skip 10 เลเวลนั่นเองนะครับใครรวยก็จัดเลยประมาณนี้นะครับใครมีเงินก็จัดได้เลยนะครับนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์ม Battle Pass นะครับแล้วก็พี่จะมาพูดถึงเรื่องทัวร์นาเมนต์นิดนึงนะครับเรื่องทัวร์นาเมนต์นิดเดียวจริงๆนะครับก็คือตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนทำ damage ได้685ล้านเลยนะครับนี่เห็นไหม วิธีการฟาร์มวิธีการทำง่ายๆเลยนะครับก็คือการที่เราไปลงนะครับไปลงแบบลงใช้ตัวที่มันดีๆนะครับตัวที่พี่จะใช้เป็นที่เป็นก็น่าจะเห็นหลายๆคนเห็นแล้วไม่รู้ว่าต้องสอนไหมนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับยังไม่พูดถึงละเอียดเดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิปแยกออกมาแล้วก็ไปสอนโซโล่เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงของหลักๆที่มันต้องมีก่อนนะครับก็คือเป็นนาฬิกาทรายนั่นเองนะครับนาฬิกาทรายตัวนี้Miracle Timepiece นะครับ ก็น่าจะอ่านถูกแล้วแล้วก็จะเป็นดาบคีนะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นไอควีนกับไอเซนไปด้วยกันนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น2ตัวนี้เลยนะครับ2ตัวไอควีนนะครับเดี๋ยว ไอควีนตัวนี้กับเจ้า นี่ไอเซนแบบนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครที่ควรเอาไปนะครับสำหรับด่านที่เป็นด่านสั้นๆนะครับด่านที่มัน สามารถวางเป็น Full AV แล้วควบเลนได้หลายๆเลนเนาะอันนี้ก็จะเป็นด่านของมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็วันนี้น่าจะไม่ได้ stream นะครับขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ stream เหมือนกันแต่จะลงคลิปเหมือนเดิมนะครับก็ตัวอื่นที่จะเอาไปได้ในทัวร์นาเมนต์นะครับขอพูดอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวที่มันดีๆนะครับอาจจะเป็นพวกทัตสึมากิก็ได้นะครับจะเป็นดีโอก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีพวกไอเซนหรือว่าไอควีนที่ยังไม่ได้ทำอย่างน้อยเนี่ยให้เราไปลงก่อนนะครับลงให้มันได้ damage สักนิดนึงก่อนที่จะทำการไปทำอย่างอื่นนั่นเองนะครับพี่ก็แนะนำให้ไปลงก่อนเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการลงเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาสอนละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปหน้าคลิปหน้าๆแล้วกันจะเป็นคลิปวันพุธนะครับแล้วก็เดี๋ยวร้านพี่จะทำใหม่แล้วนะครับณตอนนี้ปิดร้านไปนะครับแต่ว่าลืมปิดแชทในเพจไม่รู้วิธีปิดนะครับขออภัยจริงที่ไม่ได้ตอบคนที่ทักไปในเพจนะครับวันนี้ขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการ ปรับร้านใหม่นะครับทำร้านใหม่แล้วก็เปิดใหม่ด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อก็ดีนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ